วัดไตรภูมิ อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ตั้งอยู่ริมฝั่งโขง มีเนื้อที่เพียงหนึ่งไร่เศษ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก โดยพระอาจารย์ระคำเจ้าอาวาสรูปแรก เป็นที่ประดิษฐานพระบาง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทร สูง แปดสิบ นิ้ว ประดิษฐานอยู่บนรูปแปดเหลี่ยม สูง สิบห้า นิ้ว รองรับด้วยช้างแปดเชือก องค์พระหล่อด้วยโลหะหลายชนิด ที่หล่อหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน เช่นทอง นาค เงิน ทองคำขาวและทองแดง องค์พระและฐานสร้างเป็นส่วนแยกออกจากกันได้ สามารถถอดออกได้เป็นห้าชิ้น คือพระรัศมี พระเศียร พระหัตถ์ซ้ายขวา ลำตัว และฐานแปดเหลี่ยม รอบฐานของพระบางวัดไตรภูมินี้ มีจารึกด้วยอักษรลาวเก่า อ่านได้ความว่า สมเด็จพระเหมะวันทา กับทั้งอังเตวาสิอุบาสกอุบาสิกา ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพระนี้ขึ้นมา มีขนาดเท่าตัวคน เพื่อไว้ให้เป็นที่สักการะบูชา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันแปด ตรงกับปีวอกเดือนสามขึ้นเก้าค่ำวันศุกร์ ตามประวัติพระบางวัดไตรภูมิมาจากฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง จากวัดบ้านคก แขวงคำเกิดประเทศลาว ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เจ้าเมืองหินบูรแขวงคำเกิด มีความรักและเคารพพระอาจารย์ตาโหงศรี ซึ่งขณะนั้นอยู่ที่วัดพระธาตุท่าอุเทน เป็นภิกษุที่มีผู้นับถือเลื่อมใสกันทั้งสองฝั่งโขง เจ้าเมืองหินบูรและคณะจึงได้อัญเชิญพระบางจากบ้านคก ตำบลหินเหิบ มามอบให้ท่านประดิษฐานไว้ที่วัดพระธาตุท่าอุเทน และต่อมาได้ย้ายจากวัดพระธาตุท่าอุเทน มาประดิษฐานที่วัดไตรภูมิ อำเภอท่าอุเทน สำหรับการย้ายเนื่องจากพระอาจารย์ศรีทัตท่านต้องลาศึกถึงสองครั้ง ทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าพระบางเป็นพระที่ไม่ให้คุณ มีอาถรรพ์ทำให้พระอาจารย์ศรีทัตต้องศึก การกลับมาอุปสมบทครั้งที่สองนั้น พระอาจารย์ศรีทัตได้อุปสมบทหลังจากที่พระบางมาประดิษฐานที่วัดพระธาตุท่าอุเทนแล้ว หลังปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ส่วนสาเหตุที่ท่านต้องศึกครั้งที่สองนั้น มีเรื่องเล่าว่าท่านได้ธุดงค์กรรมฐานที่ฝั่งลาว ท่านได้ยินเสียงร้องรำของหญิงสาวชาวบ้าน ที่มีความไพเราะจับจิต ถึงขนาดตัดสินใจลาสิกขาบท และไปสู่ขอหญิงสาวคนนั้นทันที สร้างความประหลาดใจให้แก่ผู้พบเห็นในเวลานั้นเป็นอย่างยิ่ง เพราะจู่ๆพระผู้ทรงศีลาจารวัตรอันงดงาม ต้องมาพ่ายแพ้กิเลส อันเป็นตัวมารร้ายอย่างง่ายๆเช่นนั้น จึงทำให้ชาวบ้านคิดว่าคงเป็นเพราะพระบางที่อยู่ในวัดมีอาถรรพ์จึงดลบันดาลให้ท่านเป็นไป ชาวบ้านต่างลงความเห็นว่าไม่ควรเอาพระบางไว้ จึงได้ย้ายพระบางออกจากวัดพระธาตุท่าอุเทนไปอยู่วัดไตรภูมิตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ภายหลังพระอาจารย์ศรีทัตได้กลับมาอุปสมบทใหม่เป็นครั้งที่สาม โดยได้รับฉายาว่าญาณสัมปันโน ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด พระบางวัดไตรภูมิมีความศักดิ์สิทธิ์มาก เชื่อกันว่า พระบางสามารถทำให้ฝนตกในวันสงกรานต์ของทุกๆปี ชาวบ้านจะอัญเชิญพระบางออกมาแห่แหนเพื่อขอฝน และฝนจะตกให้ชาวนาได้มีน้ำทำนาอย่างอุดมสมบูรณ์
D J Erwin.